โดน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 เฮ้ยเปิด map เลยเปิด map เลยกูไปอยู่กูไปอยู่ กูปักโอ้แตกแตกแตก วิว อะไรอะไรอะไรไม่มีอะไรอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอานี่อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย เอาคีล่างงงงคีล่าบอกกูก็งงกูเริ่มงง นี่นี่ห้าวนี่ห้าวโดนฮายาโดนฮายา เอาช็อตช็อตครับดิ้นดิ้นดิ้น สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยวันนี้นั่นแหละเราอยู่ในตัวละคร carry นะครับก็บอกเลยว่า item ดาบสายฟ้ามันน่าใช้มากมันน่าใช้จริงคือผมเป็น offlane เนี่ยทุกครั้งที่เจอ carry แล้วไม่ค่อยออกยังไม่ค่อยออกดาบสายฟ้ากันนะก็เห็นบ้างครับผมอยากจะบอกว่ามึงออกกันเถอะดาบสายฟ้าเดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างดาบสายฟ้าเนี่ยมันมีอัตรา critical เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเร็ว สี่สิบ เปอร์อ่าเห็นไหมมันมีมัน carry ออกได้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยสายฟ้าฮะ cooldown ศูนย์จุดสาม วิก็คือตัวละคร carry อ่ะมึงออกไปเถอะอันเนี้ยขอร้องแหละเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนผมจะมาเล่นกับสลิมนะครับคือเล่นได้หลายตัวผมบอกให้สลิมลาวิลไฮยาเตะแรงหมดนะครับก็มาดู item กับของกันก่อนเลยนะครับก็บูทดาบสายฟ้านะครับแล้วก็ดาบคิกันไกลสลิกสติงนะครับเจาะเกาะแล้วก็เกิดใหม่นะครับผมพลังแฝงของสลิมนะครับผมใช้เป็นโจมตีนะครับผมก็จะเป็น ulti เร็ว ulti เร็วถ้าใครไม่อยากใช้ ulti เร็วเนี่ยใช้ขวานก็ได้นะครับอ่าขวานก็จะบวก damage ขึ้นไปอีกผมใช้ ulti เร็วนะเพราะว่าเน้น ulti บ่อย skill อะไรก็สองเนี่ยก็เป็นเจาะเกาะนะครับแล้วก็ Holy Summoner นะครับผมส่วนอันล่างเนี่ยเป็นสีแดงนะครับอ่าสีแดงเนี่ยใช้ไฟเพิ่ม damage ไปนะครับแล้วก็อันนี้เลยเพิ่ม damage อีกอันหนึ่งนะครับเพิ่มพลังโจมตี อ่าให้กับตัวละครนะครับส่วน rune นะครับผมใช้เป็นอัตรา critical นะครับบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะก็ไปชมเกมกันเลยก่อนจะไปชมเกมเนี่ยอย่าลืม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับอ่ากด Subscribe กดไลค์คลิปผมหน่อยนะครับไปไปชมเกมกัน มากลางลงมากลางลงจะปาจะปาดูหอกแรกนะเขาเขาให้ดูคือดูหอกแรกนะอีกคนนึงเปิดไมค์ดิแล้วด้วยคุยกันโอเคกูปาทิ้งนะกูปาทิ้งนะ ไปแล้วกูไปแล้ว ไปไงครับหอกหอกไปไง โอ้โห
เป็นไง
เฉียวหูฮายาเตะไปเฮ้ยคู
เวทมันเวทมันเวทไอ้มิกมันเวท
ให้กูทำไงล่ะให้กูทำไงอ่ะปันหมดแล้วมั้ง โดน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 เฮ้ยเปิดแมปเลยเปิดแมปเลยกูไปอยู่กูไปอยู่ กูปักโอแตกแตกแตก
สวยสวยช็อตนี้สวย
ไอ้ไอ้นี่ไอติซาต้าไอ้ฟิกฟิกบาเช็คครับ เป็นไงครับโดนคีปโดนบอกนะตาไงก็โดน โอเคมานาผมหมดนะผมเติมมานาก่อน
หายเลยชิบหายเลยชิบหายเลยพุ่งหน้าด้วย ทิ้ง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 ต้องทิ้ง
ตัวนี้ชิบหายต่อต่อเนื่องเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ครับ
เฮ้ยกูมา เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บเออสวย
นะคิล่า
โอเค วีด โอ้โห
มิกไอ้นั่นมาไฮเตะ
โหโดนคีบอีกแก กูเฟี้ยงอะไรของกูเนี่ย โอ้โหอย่าอย่าอย่าซาตา
ยอดไอ้สัตว์
ซาตากวนตีนกูจัดโอเคมึงเอาดาบดาบนี้กูไปกินกูบอกแค่นี้แหละ มึงเอาดาบนี้กูไปกินซาต้าข้อหาเหิมเกิมกับกู
เอ้ย
เอาได้นะเอาได้นะไอ้ฮายาฮายาเดี๋ยวมัน
เอาให้เตะอ่ะเออรอให้
ตีดิตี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 นกข้างใน มันไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้ เฮ้ยโดนโดน
โดนลากเพื่อน เล่นไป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 
โดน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 โบ โผฮะแตกฮะหาหมอนะหาหมอนะ กลางกระบาล โอ้โหชิบหายแล้ว แม่มาดิมาดิกลัวที่ไหนเฮ้ยซาต้าอีกแล้วซาต้าอีกแล้วซาต้าอีกแล้วอย่าลกอย่าลกติมี่อย่าลกสมาธิต้องมีสติต้องมี
แต่ห้าทีกูลงมาเล่นกูไปเอากลางแป๊บ
อ้าวหอกโดนไปไงครับแม่นยำครับเมื่อวีล่าสตันให้
ไอ้นี่มา
ล็อกซี่มาเอาหาล็อกซี่วิ่งเข้าบูวิ่งเข้าบู วิวไม่มีอะไร
กลางเนอะ
แม่งเบี้ยวตลอดเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรครับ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 เนี่ยโอ้โห
อยู่กับก็หล่อนอะไรล่ะ
มั่ว อยู่ครบมาโดดเฉยนะครับไม่ได้นะครับ โดนอายาอีกอะ เฮ้ยมันเล็งกูว่ะเฮ้ยชุบสวยชุบสวยไปก่อนแหละไปก่อนแหละกูเฟี้ยงอยู่กูเฟี้ยงอยู่กูปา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 อยู่ฟรีฟรีทุกคนผมฟรีผมฟรีสวย
เจ็บกูเจ็บเอาเออเออเอาหน่อยสัตว์เอาหน่อย
ห้าวเหรอ แล้วก็ลัดลัดด้วย บอกแล้วอย่าให้ผมจับ carry เลือดของผมว่ามันเลือด carry ไปเล่นแทงเพราะจะจำเป็น
มันร้อนอย่างนั้นพี่น้อง
ไปเล่นแทงเพราะมันจำเป็น
เอาเล่นมามิกชิบหาย
ไหวแล้วก่อนละโดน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 ซาต้าโอ้
โดนโดนโดน สวย
โหกูไม่ได้เล็งนะเนี่ยอันนี้ยอมรับแบบแมนๆเลยนะ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเรื่องกันเพิ่มเรื่อง
คือกูไม่เข้าใจทำไมมันไม่เล็งมึงวะทำไมมันเล็งแต่กูวะ
กูฟรี ตีมี่ชุบกู
กูแบบแม่ง เข้ากูอยู่รูเลย
อ้าวอ้าวอ้าวจะทำใครจะทำใครฮะเปิด ulti แล้วเปิด ulti แล้วครับตีนกครับตีนกครับงงงงตีมี่งงงงงแล้วงงไก่ตาแตก ดูดิดูปลาดิเห็นไหมแช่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 
โอ้โหกูตายเลยไอ้เหี้ย ตัวแข็ง
มึงเล่นดีๆดิฟิน
ต้า ผมไม่ได้เล่นแย่แต่ว่ากูโดนแข็ง
กูไม่ให้ กูไม่ให้บัฟมึงแล้วทางเงี้ยน่ะมึงเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูโดนแข็งเพื่อนกูโดนแข็ง
กูอยากเล่นโทนเป็นว่ะ
รับบนมิกมิกมิกต้องรับบนมิก
ไม่เอาไม่เอา
มาแล้วเพื่อน
คนอย่างกูไม่รับคำสั่งใครทำตามใจตัวเองเท่านั้น หอกทิพย์
โอเคโอเคโอเค
ปับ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 
ไปไอทิศ
ปับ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  เฮ้ยดักเลยไหมดักเลยไหมดักเลยไหม
เอาดิ ดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตาลีด้วย
ดักไวครับผม นี่ครับ
ตีมันแรงๆเนี่ยเพื่อน
แรงแล้วแรงแล้วช็อตอยู่เนี่ยมึงเห็นกูช็อตไหมเนี่ยแจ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  ตีมี่ได้
ไอ้เหี้ย
แม่งเลย เลสขึ้นเลสมันขึ้นน่ะตีมี่เลสมันขึ้น ไม่ไม่ไม่ตีมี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 ่วายกูไม่ตายเว้ยหอกแห่งตัวเทียบโดนโดน ฝากไว้ก่อนนะมึง
ล่าคีล่าคีล่า บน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 
กูไม่มีเลือดแล้วกูไม่มีเลือดเหลือโดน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 ใครกันไม่รู้โดนไปก่อนโดนไอ้คีล่าโดนคีล่า
โหไม่พอว่ะไอ้เหี้ยคิดมันบินใส่กูคือกูตายเลยอะ เดี๋ยววะ
มึงไม่รู้ของออกของออกของอะไรถึงไม่ตายเหรอฮะ
กูรู้อ๋อนี่ไง
ดูดาบที่กูออก
ไอยู ยูแบนเออยูแบนอะ
ว้าว
ต้องออกอยู่แล้ว กูยังไม่ได้กูเพิ่งได้ดับคีย์อะมิก โหยังชอบคีล่า
เอ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ล่ามาเหี้ยไม่เห็นเหรอน่ะ
เอากูโดนคีล่ายิงไกลเหรอโอ้เสียเชิงชายแบบนี้กูโซโล่ฟอร์เรนมาเลยแม่เมื่อกี้ฟอร์เรนคือเป๋แล้วนะจริง
เออ ต้องรอซันต้าบินว่ะเหี้ยแม่งกูแตก
เอ้ยมันกดล้างมันกดล้างไปแล้วมันกดล้างไปแล้ว
มันดันนะเว้ย
ให้วันเดอร์ไปบนได้ไหมกูไม่มีธุระข้างบนอ่ะ
มันจะขึ้นอ่ะ
โดนโดนโดนอยู่ย่า L มันอยู่ย่า L ใครก็ไม่รู้โอ้โห กูต้องทำไมกูต้องมาแยกดันด้วยเนี่ยกูอยากอยู่กับเพื่อนวันเดอร์เยอะแยะไปไปเกรงไกลๆกูหน่อยดิ เฮ้ยกูปาเขา L โดนแน่นอน นั่นนะนั่นนะ ยังอยู่ที่เดิมเลยนะกูปาไปเมื่อกี้มันก็โดนนะ เฮ้ยกูจะไปเลนบนแล้ว รออีกทีนึงเผื่อโดน
จะขึ้นจะขึ้น
อ่าไม่โดนแล้วนะมันมันรู้ตัวแล้วก็ต้องถอยไม่น่าเชื่อนะเรารู้ตัวแล้ว
จะขึ้น
เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้ ดูการนี้ครับ ปาดักฟิก มานี่จบจบไปง่ายอย่างนี้
มั่วเป็นมั่ว เฮ้ยก่อน
ช็อตเข้าไปลูกช็อตเข้าไปลูก
จะมาแล้วพอเลยนะ
โดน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 ไอ้ฟอเรนฟอเรนฟรีฟอเรนฟรี เฮ้ยอย่าไปตีคลิปมิก เรียบร้อยหมด ulti นะครับหมด ulti คือสิ้นชีพนะครับ เดินมาเจอซาต้าเหรอ วิว อะไรอะไรอะไร นกไม่ถูกกับสายฟ้าเพิ่งรู้นะครับ สวยมากสวยมากเพื่อน
ได้ได้ไงวะ แหลกกูแหลกอันนี้กูแหลก
ปลาทิ้งปลาคว้างมันก่อนเดี๋ยวก็โดน
โอ้ว่ะ
ไปอยู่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 
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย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  ดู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  บาป ไม่มีอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอานี่อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย เอาคีล่างงงงคีล่าบอกกูก็งงกูเริ่มงง นี่นี่ห้าวนี่ห้าวโดนหายาโดนหายา เอาช็อตช็อตครับดิ้นดิ้นดิ้น
งงเลยงงเลย ดีได้ดีได้ดี
<laughs> <laughs>
งงงง
หอกสายฟ้า
เอาสลิม
สลิมหอกสายฟ้าเออโกง
มันโกงกูบอกมันโกง
มันได้ตีเร็วนะครับมันได้ตีเร็วแล้วก็
มีคีด้วยประเด็นคือมันมีคี
มีคี แล้วโชคดีได้ฝั่งนู้นเป็นป่าเวทโอ้ย แบกฮะ หอกสายฟ้านะครับทำให้ damage ผมเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยต้องบอกว่า item ตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวละครที่ตีเร็วนะครับเน้นตีเร็ว ดาบสายฟ้าโกงมากโกงมากๆนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคน bye bye สวัสดีครับ หอกสายฟ้าเดี๋ยวเจอตัวต่อไปผมจะทำสามตัวนะครับต่อไปไฮยาเตะดาวกระจายสายฟ้าไป